ตอนนี้เป็นการเปิดศึกระหว่าง สาวตังลุ่มกับโคโยตี้ตังบน ดูว่าพยาอดทนพยาก้นมนแกว่งดีหรือไม่ มา หัวใจ อ่อนสายตีเอาไว้ยิ้มเลย ตั้งหักใจเมาเตไว้คนตามไทย ลอยมาวัน นำเก นา สู่เตลืมเขาโอ เก่าเออหน้าหัวใจ
ขณะนี้เรานำท่านเข้ามาอยู่ในขบวนของ ประเพณีศิลปะอย่างหนึ่งของทางภาคเหนือนะครับคือการแห่ไม้ค้ำสลี หรือแปลเป็นไทยง่ายๆว่าคือไม้ค้ำพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นประเพณีของทางเหนือ นี่คือจุดของ ตำบลเมืองแหงนะครับ ลักษณะของไม้ค้ำสลีหรือไม้ค้ำ ต้นไม้ศรีมหาโพธิ์นะครับก็จะเป็น ลักษณะของไม้
โอ้ใจของชายนั้นไม่แน่
ใหญ่ นะครับใหญ่ๆแล้วก็มี ง่ามสำหรับเอาไว้ค้ำ
ชอบผันแปรรักไม่แน่มีแปรผัน
ก็เป็นความเชื่อครับอย่างหนึ่งว่า
ก่อนแกรักทนองยังอยู่กัน
ถ้าเราได้มีโอกาสร่วมในการแห่
ส่วนพี่นั้นเป็นอย่างลืมลงคอพอพระไทยแล้วพระไทยแล้วแนวสาวนาบ่มีค่าวาสนาสำนองสำนองน้องคำว่าดำ
หรือการสร้างไม้ค้ำ ก็สามารถจะ ค้ำชูชีวิต ของเราได้ ในส่วนของจุดนี้ก็เป็นของ
ใจน้องช้ำมีตั้งแต่รำพันวาสนาสาวดำ
เจ้าภาพคือบ้านป่าไผ่ หมู่ที่สาม
ที่สั่งท
ตำบลเมืองแหง
ำเอ้
มีทั้งหมดห้าหมวดครับที่ส่งไม้ค้ำสลี
ยนอนลงได้
เข้า
ในใจตัวเองเหลืออันนา
ในขบวนวันนี้ แล้วก็มีจากบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
ตกเป็นทาสความรักมันหนักสมองตกหลุมรักเพราะคนน้ำตานองสุดเศร้ามองน้องน้ำตาเหมือนกาดำดำหรือแล
ส่งเข้าร่วมด้วย
หรือแลขอให้แลเดินพี่ใจมาดำดอกพี่ ดอกพี่อย่าตีน้องพี่เอ๋ ย อย่าเย้ย อย่าเย้ยว่าตั้งแต่นางดำคันได้บ่ำสักคำย่านแต่น้ำสิตามบ่มือบาน
เป็นประเพณีและเป็นความสนุกสนานอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ยังอยู่ระหว่างการเตรียมตัวตั้งขบวน คาดว่าขบวนน่าจะเคลื่อนสักประมาณสี่โมง ครึ่งนะครับสี่โมง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองแหงนะครับ ภาพใหญ่ของตำบล ก็สนับสนุนทั้งงบประมาณและก็บุคลากร
วันที่ปีใหม่เมืองค่ะ
ท่านนายกจายนะครับ หัวหน้ากวนหัวหน้าผู้จัดงาน ขณะนี้ยังช่วงเวลาของการเตรียมการนะครับก็ยังสนุกสนาน นี่คือบรรดาผู้ที่จะเตรียมเข้าขบวนแห่ไม้ค้ำนะครับไม้ค้ำสลีหรือไม้ค้ำโพ ความสนุกสนานใน งานเทศกาลสงกรานต์ของบ้าน wianghaeng นะครับ ความหลากหลายชนเผ่าหลากหลายอารยธรรม นำมาซึ่งความสนุกสนานร่วมกันในเทศกาลสงกรานต์ของ อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนนี้คือประธานแม่บ้านนะครับประธานพัฒนาสตรีอำเภอเวียงแหง โอ้กำลังสนุกครับ ผู้นำอชครับผู้นำอชของเราเอง คุณสุรกีพฤกษพงศ์ เริ่มแล้วครับขบวนแห่ไม้ค้ำส่งน้ำพระสิงห์ ประเพณีอันดีงามของพี่น้องบ้านป่าไผ่ ขบวนเริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มเดินขบวนจาก จุด ตั้งต้นไปยังวัดป่าไผ่ เพื่อนำไม้ ค้ำสลีหรือไม้ค้ำโพ ไปค้ำ ที่บริเวณวัดของวัดป่าไผ่หรือวัดกำแพงงามนะครับ ความแรงของลมในวันนี้ทำให้ต้นสนที่อยู่หน้าพระวิหาร โค่นครับ อันนี้ก็ คนละไม้คนละมือครับช่วยเหลือกัน แรงมากครับลมตอนนี้